สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟก ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด โดยราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันสิบสาม ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ หนึ่งร้อยบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบห้า สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่เบาบางณระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คู่สัญญา โดยราคายางก็ปรับตัวสูงขึ้นมาต่อเนื่อง ได้รับโดยได้รับแรงสนับสนุนจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านเพิ่มเติม ก่อให้เกิดกระแสวิตกว่าอุปทานน้ำมันจะตึงตัว นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนยังคาดการณ์ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยอาจจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหลังจากข้อมูลบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจขยายตัวช้าในไตรมาสสอง ซึ่งเป็นการขยายตัวช้าที่สุดในรอบ สาม ปี ประกอบกับการรายงานสต็อกยางจีนณวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ได้เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดสาม แตะที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตัน ชี้ให้เห็นว่าจีนซื้อยางเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยราคายางยังในระยะนี้ยังคงเผชิญต่อความผันผวน เนื่องจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตหนี้ของยูโรโซน การชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศผู้บริโภคยางรายใหญ่ของโลกอย่างจีน ยังส่งผลกระทบต่อราคายาง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้น ดัชนีราคายางเนี่ยยังสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยตั้งแต่ เอส เอ็ม เอ ห้า วันจนถึง เอส เอ็ม เอ สามสิบ วันทำการได้ ประกอบกับสัญญาณ indicator อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังให้สัญญาณบวกอยู่ตามเดิม ทำให้ประเมินได้ว่าในระยะสั้นนั้น ดัชนียังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อ โดยน่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งร้อยสอง บาท โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีก็จะมีแนวรับแรกที่ หนึ่งร้อย บาท เป็นแนวรับจิตวิทยา มีแนวรับถัดไปที่ เก้าสิบเก้า บาท จะมีแนวต้านแรกที่ หนึ่งร้อยสอง บาท แล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งร้อยห้า บาท สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่า ดัชนีในระยะสั้นยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อ หลังจากยังยืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ตั้งแต่ ห้า วันจนถึง เอส เอ็ม เอ สามสิบ วัน ในส่วนของกลยุทธ์นั้นก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเปิดสถานะซื้อเพื่อการเก็งกำไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนก็ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน และในส่วนของการรายงานความเคลื่อนไหว ราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟด ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอ็กซ์ Future จำกัด ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนเนี่ยโชคดีกับการลงทุน แล้วก็มีความสุขกับการลงทุน สวัสดีครับ